ไม่ได้กินน้ำก็อยู่ได้ ที่บ้านก็ เอ๊ะ เอ๊ะ งู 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 ระวังนะ มาหลายครั้งยังไม่เคยได้เดินเลย มาเก็บหอยที่ไหนคะ เนาะ โอ้ น้ำไม่เขียวนะ เดี๋ยวมาใหม่ช่วงที่มันมีลูกอะ ฮะ มาใหม่ช่วงที่มันมีลูกอะจะได้เก็บกิน กินได้สิ อันไหน เพราะว่าน้ำมันเคยขึ้นมาถึงที่นี่นะ นะ น้ำมันขึ้นมาถึงที่นี่นะ ไม่ มันไม่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นที่ของน้ำไง ถ้าน้ำมันขึ้นน้ำก็ขึ้นเตะขึ้นเนี่ย ไปเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห มันสุดที่นี่เหรอลูก
อ๋อ
แต่ฝั่งนั้นน่าจะเดินสบายอยู่นะ
ลมมาสบาย สบายวัน สบายวัน มันมืด มันย้อนแสง มันมืด เข้าใจไหม
ก็ไม่บอก
ลมเย็นดีนะ ว้าว